พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกสุเมธ อิมวหานะครับ จากกองบังคับการตำรวจจราจรกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นประธาน ซึ่งเป็นลูกหลานของท่านผู้การของสายงามหา
กด
เลขท่านหนึ่งครับเรียนเชิญท่าน นายก อดีตนายกนะครับท่านฉลองพลภูเมืองนะครับ มาที่ตู้ พระวิธรรมครับ กดแล้วไม่เป็นไรครับ มากราบเป็นพิธีการครับ ครับขออนุญาต มอบ ไมค์ให้กับมัคคนายกได้ดำเนินการสวด พิธีอภิธรรมต่อไปครับ
ครับต่อไปก็จะ บูชาพระรัตนตรัยนะครับยกมือด้วยมา อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังภันเตวิสุวิสุรัตนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุวิสุรัตนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังภันเต วิสุวิสุรัตนาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปะทมังปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปะทมังปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปะทมังปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุโรมาเจกามิติ กาลัญจลีสุวรรณยาจาตาสัพพิตาสัสสะและจักขชาติกาเตเสตุธัมมังกัมปิมังปะชัง